ก็ขอเชิญท่านทุกท่านกันด,ด้วยนะวันนี้แล้วก็มาเยรับในเทัลลอดดีไซเซอร์สวายเวอร์เหมือบบบบนเช่นเคยนะครับวันนี้เราก็จะมาอาชีวิตรอดแบบว่าเราพูดเร็วๆกันครับวันนี้เราจะาพูดแบบว่า2คําต่อวิ่งกันนะฮะโอเคแล้ค่ประโยคแรกก็เหนื่อยได้โอเคแล้วก็วันนี้เราก็จะมาลองทําอะไรแปลกๆดูว,ว่าทรมานคอกันนะก็คือการเอ่อการพูดไวๆในแมปในเทัลลอดดีไซเซอร์สวายเวอร์กันนะฮะก็ถามว่าทำเพื่ออะไรนะไม่รู้นะก็คือวันนี้เป็นวันเกิดของผมนะก็ผมก็เลยอยากจะลองทำอะบรแปลกๆดีนะฮะก็เลยเออ ปนลิี้แหโอเคแล้วก็เป็นยังนี้แล้วกันสำหรับวันนี้นะคลิปนี้ค่อนข้างจะไร้สาระมากมากเลยนะแต่ว่าเออมันทรมานคอผมมากโอเคแล้วก็เป็นยังนี้แล้วกันนะฮะสำหรับวันนี้ก็โอเคไปเริ่มกันเลยนะฮะก็วันนี้เป็นวันเกิดผมนียก็อย่าลืมแฮปปี้เบิร์เดย์กันด้วยหรือว่าจะคิดไม่ออกคิดไม่ออกว่าจะว่าจะพูดอะไรดีโอเคช่างมาแล้วกันโอเคแล้วก็เดี๋ยวก็มาเริ่มกันเลยนะในการเอาชีวิตรอดนะฮะแมนิกแมนชั่นโอ้นี่ด่านใหม่เลย ลืมไปว่าต้องพูดเร็วนะฮะอ๋อนี่มันด่านเก่านี่หยโอเคแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะเข้ามาสู่ในบ้านกันเลยนะตอนนี้มีเมฆอยู่ข้างบนเออ่ท้องฟ้าฮะไม่รู้ว่าเออมันจะมีภัยพิบัติอะไรนะโอเคแล้วก็ท้องฟ้าสีเหลืองแบบนี้น่าจะเป็นแซนสตอมหรือเปล่านะผมไม่แน่ใจนะฮะโอเคแล้วก็จังหวะที่ผมไม่รู้จะคิดว่าพูดอะไรดีนะก็พูดเร็วมากๆเลยนะแค่แล้วก็ตัดดีกว่าโอเคแล้วจังหวะที่ฝนจะตกในชีวิตจริงแล้วนะโอเคนะเดนเทอร์ดีแซนส์เซเว่นพวกนี้ชีวิตจริงนัวะะ ว่าเราจะเข้ามาในบ้านไปทําเพื่ออะไรในการเนี่ย การเอาชีวิตเอาการเอาชีวิตเล่าจากแซนสตอร์มก็คือการเดินไปยืยนที่โล่งนะซึ่งผมจะเข้าไปในบ้านเพื่อความมันบันเทิงนะครับรอบนี้จะรอบนี้จะไม่เน้นเอาตัวรอดนะจะเน้นคอนเทนต์กันนะฮะโอเคแนละ้วก็จังหวะน,นี้เราเข้ามาในบ้านนะไม่รู้ว่าไม่รู้เจอใครเลยนะโอเคแนละ้วก็จังหวะน,นี้เราเจอเบสขนหนึ่งไลน์นะจังหวะน,นี้เขาหน้าตาหล่อที่มากเลยนะแล้วจังหวะนี้เขาเดินติดขอบบันไดนะโอเคแล้วก็จังหวะนี้เราเจอเออใครก็ไม่รู้นะเขาใส่เสื้อสีฟ้าหรือว่าโคตรหล่อเท่เลยนะจังหวะที่เราเดินขึ้ เ้วเจอเบคอนหลายนะฮะจังหวะนี้เขาจะทําอะไรกันนะฮะเขาจะมานดูทออทนอหรือเปล่าจังหวะนี้เออแซนสตอมก็จะเังื่อพัดอย่างเมาๆนั่นนะซึ่งเราไม่สนใจนะไม่มีเงวันใครนะฮะจังหวะนี้เราเลยลงไปใต้บ้านดีกว่านะเพื่อความเออไม่รู้จะทําอะไรดีนะโอเคแล้วก็จังหวะนี้เราเจอใครเนี่ยเขาใส่หมวกอะไรของเขาเนี่ยเป็นหมวกประเทศใช่ไหมเป็นประเทศอะไรเพื่อนโอเคเออ ก็หายไปไหนแล้วก็ไม่รู้โอเคช่างช่างเขาแล้วกันนะฮะจังหวะนี้เราเออเรามาดวนดูกันดีกว่านะว่าในบ้านมันจะเป็นยังไงหลังจากที่ดอมแซนสอบมานะฮะไม่รู้ว่าเราจะพัดไปกลับบ้านด้วยหรือเปล่านะในรายการเหินการมายืนทัดทายหน้ามือครั้งนี้นะจังหวะนี้เพื่อนเขาไปยืนนอกบ้านอยู่หมดแล้วแต่ผมน้อตดอนแคร์นะฮะจังหวะนี้เราเจอใครเนี่ยเทียชีถีแล้วโอเคแล้วก็จังหวะนี้เขากำลังเออเขากำลังเตดบิวดิ้งอย่างมามันนะแล้วเขากำลังโดนบิวติงผักไปนะฮะจังหวะนี้เขาเราเจอใครเนี่ยโอเคน่าัหนนนนีีเออิโโดซย่ โอเค,ค,คแล้วเราเราครับวากับเราเบียร่วงเฉยเลยโอเคจังหวะนี้มันเป็นการว้บอะไรกันเนี่ยแต่ก็ยังถือว่ารอดแหละอะไรวะเี่นที่มันเอ,อิกูก็ทาเสร็จหรือเปล่านะคบความรู้สึกแข,แข็งแรงทนทานต่อการต่อการใช้งานได้ดีกว่า เขาฝเขาหวาดจรนะิงเลยฮะช่างหวาดแล้วกันโอเคแนละ้วก็จังหวะน,นี้เรามาอยู่ในด่านอยู่ฟาร์มกานที่เช่นเคยนะด่านที่เราเคยเออมีคอนเทนต์หรือสักอย่างหนึ่งนะฮะซึ่งผมก็ลืมไปแล้วนะเราไม่ได้มาเล่นแบบนี้ค่อนข้างชินนานมากๆเลยนะเพราะว่ามันไม่มีอะไรทำนะฮะแล้วจังหวะน,นี้ลูกโป่งเราเจ๊งไปแล้วนะลูกโป่งเราโดดโดดได้ประมาณเออประมาณ20ซนติเมตรนะฮะโอเคลูกโป่งมันไปไล้เนะี่ยโอเคเดี๋ยวผมก็เพาะกับภาพกราฟริกต่ำๆแล้วกันนะเพื่อความเหมือนลื่นนะโอเคจังหวะนี้ลูกโป่งเรากลับมาปกติแล้วมั้งนะแล้วจะมาเอ่ฮ ออน,นั่งขัดคนในบันไดกันนั่งขัดคนปีนบันไดกันดีกว่านะฮะเออท้องฟ้าแจ่มใสแบบนี้น่าจะเป็นเอิร์อเควกจังหวะผมเออ,เอ,อลงดีกว่าไม่แน่ไม่แน่ใจโอเคนั่นก็จังหวะนี้ ทุกคนเงกกำลังเดินอย่างชิวๆนะจังหวะนี้เอิร์ทเควกจริงด้วยยิ่งกว่าคำคำนายนะจังหวะนี้เขาเรียกว่าแม่นมากๆเขาจากคำคำนายครั้งนี้นะเอิร์ทเควกจริงๆด้วยเขาเรียกว่าหาวสำนักเออคำนายเข้ามาติดต่อแล้วนะฮะจังหวะนี้มั่นเกินไปแล้วนะโอเคจังหวะนี้คนกำลังโดดรู้วอย่างมามันแล้วก็ผมก็ติดอยู่ข้างในนะซึ่งผมไม่แน่ใจว่าผมคนโดดรู้โดดรู้หรือเปล่านะฮะก็ลินพันล้วโอเคถ้าผมไม่แน่ใจว่าผมควรโดดรู้วหรือเปล่าเพราะว่าเออรู้วมันค่อนข้างจะเออสั่นแบบนี้มัััันนนนนออออาาาาจจจะะะเเเเเเดด้้้้งงงงงงงหลกกกตตตยยไโคคววี่่ริท อย่างสงสนารน,นะฮะจังหวะนี้คนในกระเด็นมาโอเ้เขาเขาไม่ได้กระเด็นนะเขาแหลกนะจังหวะนี้เราเออเรามายืนตรงไหนก็ไม่รู้นะโอเคแ้วจังหวะนี้ เรียบร้อยนะจังหวะนี้คนนี้เขาเลือดเหลือนิดเดียวนะจังหวะนี้เรามาดูกันว่าเขาจะโดนบิ i ดิ้งเอ่อบัคตาให้หรือเปล่านะแล้วเขาจะโดนกระแทกกายหรือเปล่าด้วยพลังงานเออสาสานสักอย่างโอเคจังหวะนี้ไม่ต้องไม่ต้องดูผลลัแล้วนะเทียถี่แล้วไปเรียบร้อยนะฮะคนเนื้อคนนี้ชื่ออะไรเนี่ยชื่ออะไรดูดูไม่ออกนะเมือแต่พูดไม่มีสมาธิอ่ะเชื่อละโอเคช่างมาแล้วกันโอเคจังหวะนี้เอิร์อเควสก็เริ่มสงบลงแล้วนะโอเคในจังหวะนี้ทุกคนก็กำลังเอ่อโดนอย่างนบิ l ดิ้งกันอย่างมอมันนะฮะบนแพลตฟอร์มนะซึ่งผมมกก็าดูันนะว่ามันจะเด้งตา กี่คนกันนะฮะจงในการท้าทายอำนาจมือั้งนี้โอเคผมจะตกตายก่อนแล้วนะโอเคณจังหวะนี้เขาเรลังวิ่งกันเยอะเขาเรียกว่าโดยกระบงเอ่อตรงนู้นอย่างสนุสนานจังหวะนี้เขาจะตายกันหรือเปล่านะตอนนี้ดูเหมือนเลือดเขาค่อนข้างเีจะลดพอสมควรนะจังหวะนี้ไอคนที่มีชื่อว่าเอสอะไรอย่างชิวอะไรเนี่ยเลือดลดไปแล้วนะจังหวะนี้เรามาดูกันนะว่าเขาจะตายหรือเปล่าโอเคเขาไม่ตายนะฮะแผ่นดินไหวอยู่พอดี แล้วก็ต่อกปเรบี้อีกแล้วนะครับโอเคแล้วผมจะได้แค่ประมาณสี่้าตาพอนะเพราะว่าเออคอผมน่าจะไปแล้วนะถ้าเกิดเล่นไปนานกว่านี้ก็เรียกว่าถ้าเล่นไปนานกว่านี้น่าจะคอไปเรียบร้อยนะฮะก็คือแบบว่ามันใช้พลังงานในการพูดเยอะมากเลยยยงกลองอยากลองทำอะไรแปลกๆปดีนะก็แบบว่าคนบอกว่าผมพูดเร็วแล้วผมจะลองพูดเร็วแบบสุดๆดูว่ามันจะเป็นไงกันบ้างนะโอเคแล้วก็จังหวะนี้เรามาจึงได้ไฮสกูลแล้วนะจังหวะนี้เป็นด่านที่เขาเรียกว่าตำนานเพิ่มมากถ้าเกิดสึนามิมาไม่มีใครรอดเลยนะถ้าเกิดสึนามิมี จะเกิดสึนามิมานี่ตายหมู่กันเลยนะเพราะมัน,นค่อนข้างจะใหญ่เกินไปแนละ้วมันก็น่ายต่การบั๊กตายนะจังหวะน,นี้เราไม่เจอเมฆเลยนะฮะไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะน่าจะเป็นเ e อิร์ธก็กวาบีโป้กกวาไม่ใช่โอเคนะจังหวะน,นี้เราเจอใครเนี่ยโอ้โหอันนี้เมฆบอยสุดหล่อแท้แล้วก็ว้าวว้าวหกเจ็ดว้าวโอเคเป็นเคลดดีมากเพื่อนโอเคนะจังหวะน,นี้ทุกคนกำลังยืนอยู่ประมาแม้นะทำไมไม่เขาไม่ไปเข้าสำรวจแแบก,กันก็ไม่แน่ใจนะฮะจังหวะนี้คนนี้เขาถืออะไรอยู่เนี่ยเขาถือเข็มทิิศนนนนนนนะะะะะะฮฮเเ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 เค้าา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 ป็ทพจจโโหหวววตแมอ่่งีรรกลัขด นั้นเลยนะโอเคนะเดทลี่ไวล์รักนะจังหวะนี้เราเจอโควิด19แล้วนะจังหวะนี้แล้วฝนก็จะตกด้วยนะโอเคนะจังหวะนี้ที่เรามาดูกันนะว่าโควิด19จะอยู่กับใครนะจังหวะนี้เราเจอโควิด19เรียบร้อยฮะคนที่ติดโควิด19บเลยฮะจังหวะนี้เราจะเอาโควิดสิบเก้าไปแพ้สิฮะเราอะไรนะฮะโอเคจังหวะนี้เราเริ่มติดโควิด19บเแล้วนะแล้วเราก็แพ้โควิด19 โอเคล้วจหวะนนี้เราไม่สนแล้วนะเราจะแพ้โคดสิบเก้านะสายพันใหม่นะสายพันเดลตา้ตาเดลต้าอัลฟาเบตา้า,ตาสักอย่างหนึ่งนะจหวะนนี้มาเพื่อนเพื่อนย่วิ่งย่วิ่งเลยไวไวลัดมาแล้วเพื okay, ่อนโอเคจังหวะนี้เทพเจ้าวอดแมปนะฮะเขาเออโดดหนีไปแล้วจวังหวะนี้เพื่อนเราไล่นะฮะจังหวะนี้เราเราตามเราตามพลังไปโอเคจังหวะนี้เราตายหากันแล้วนะโอเคช่างมันแ,แล้วกันเราวน่าจะวิ่งไปไม่ทันนะแล้วตอนนี้ฝนก็ตกด้วยนะโอเคจังหวะนี้เราวิชันของ พีแล้วทำแฟนกินติดไวรัสตายไปกันเลยด้วยโอเคแล้วก็ยี่จีโอเคนล้จังหวะที้เรามาดยู่งานปาร์ตี้เพสกันนะซึ่งตอนนี้ฝนได้ตกแรงน่าจะที่ได้ยินเสียงฝนแรงกันมะากๆนะเพราะว่าเออฝนมันตกแรงนะโอเคแล้วก็จังหวะนี้เรามาอยู่ในงานปาร์ตี้เพสแล้วก็มาพร้อมกับเออเมฆที่เออใหญ่มากๆนะโอเคนละ้จังหวะที้เราไปเออโดดเครื่องแบงบว่าเครื่องทรมานเลือดก,กันดีกว่านะซึ่งตอนนี้เออบอลลูนผมเป็นอะไรก็ไม่รู้นะม,นดดมันโดดมันโดดมันโดดแย่มากเลยโอเคแล้วก็จังหวะนี้เรามาเหยียบเครื่องนี้กันดีกว่านะก็เนี่ย ไปล่อยตัอลดโดดลงมาตูม เรียบร้อยนะฮะเราเสียเลือดฟรีแล okay, so ้วก็ไม่เกิดอะไรขึ้นเลยโอเคแล้วจังหวะนี้เรามาดูกันว่าเราจะเจอภัยพิบัติอะไรกันนะฮะมีคนนั่งเรือไวกิ้งหนึ่งลายนะฮะเขาแหลงท้าทายอับนาจมืดเดี๋ยวมอว์มันนะเขาเรือไวกิ้งนี้สามารถฆ่าคนนี่จะสบายๆมากเลยนะถ้าเกิดคนไปเย็นใกล้ๆมานะโอเคแล้วก็จังหวะนี้เราเพื่อนก็เพื่อนก็กำลังนั่งเครื่องเล่นอย่างมอว์มันนะแล้วก็โอเคนะทอร์นาโดเกิดต่อหน้าเลยโอเคนะทอร์นาโดพัดผมพัดผมไปแล้วไปเรียบร้อยโอเคแล้วจังหวะนี้เราอยู่ในช่่่่่ออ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 งงงเเฮะะะนนนนีีีคืืชชทถูกกกต้้็็ยลลหววรไปแ แล้วก็มาดูการเ่นกเ,เพื่อนขหองแล้วจะเป็นไงกันบ้างนะจังหวะนี้เพื่อนองเราเออไม่มีใครเป็นหน่วยกล้าตายไปออไปบุกทาราโดเลยนะโอเคผมลืมไปว่าผมจะพูดเร็วๆนะฮะโอเคแล้วก็จังหวะนี้เพื่อนเพื่อนกําลังกระจุกอย่างกระจุกตัวอย่างประมาณนะฮะแล้วก็ตอนนี้กําลังโดยดเยี่ยมหัวอย่างประมันนะจังหวะนี้เราเรียกว่าโดยดเยี่ยมหัวกันแบบสนุกสนานนะฮะเป็นเกมที่ดีมากนะเราบอกเป็นเกมเป็นเกมมารยะไทยที่ดีนะต้องเหยี่ยบหัวนะฮะนี่คือ 9x4 เวอร์ชันเอ,อประมาณ ยุคสก็เก่าไว้นะจังหวะที่เรามานั่งไวกิ้งกันดีกว่านะเพื่อท้าทายอำนาจมือของทอร์นาโดเนี่ยมาดูกันว่าทอร์นาโดเราจะฆ่ามันจะฆ่าเราได้หรือเปล่านะจังหวะนี้เราโดดที่มาแล้วก็นั่งกับคนข้างๆนี้เลยนะเขาดูหล่อเท่ามากเลยนะเขาจะโดนทอร์นาโดพัดประมาณ69รอบเล้นนาลนะโอเคแล้วก็จังหวะนี้ โอเคะเอเอเริ่มดูไม่ตีแล้วนะโอเคนละเราปลอดภัยอยู่โอเคแล้วไม่ปลอดภัยแล้วนะฮะเลเวลレスเวทนะฮะเป็นด่านที่ค่อนข้างจะเออทรมานเออเป็นด่านที่ชิงเปเรตกระจายบ้างนะแย่งรถกันขับนะแล้วก็รถสามารถชนคนตายยางให้ได้มากนะฮะจังหวะนี้เรามาดูกันนะว่าเขาจะเขาจะสามารถเอ่อรอดไปได้หรือเปล่านะโอเคจังหวะนี้เขาติดแบบว่าเขาติดไอ้ตรงนี้นะฮะจังหวะนี้เรามายืนยืนรย,ยืนยอยเยกันดีกว่านะว่า <c oughs> เพื่อนขึ้นมาไม่ได้โอเคขึ้นไปคนหนึ่งละผมว่าเอิร์ทควกเชื่อไหม เออแล้วลูกผงลูกผงผมหลุดไปแล้วนะผมไม่มีลูกผงแล้วเดสลี่ไวรัสมาอีกแล้วนะจังหวะเราเจอโควิดสิแล้วก็โควิดสิลังไล่หลังเรามาอยู่นะจังหวะน,นี้วิ่งแท้วิ่งแทจะรออะไรอยู่ฮะโควิดสิวิ่งตามหลังเรามาแล้วนะจังหวะน,นี้เออเรามาอยู่กับเทพทูคนนี้เลยกำลังว,วิ่งหนีคนติดโ <laughs> ควิดสิบเก้าโอเคแตจังหวะน,นี้ คนติดโควิด19เก้าไปอยู่ไหนแล้วเนะี่ยจังหวะนี้เราเจอคนติดโควิดสิเก้าแพร่เชื้อให้เบคอนเรียบร้อยนะจังหวะนี้เบคอนน่าจะตายเลยไปแล้วนะโอเคถ้าเกิดตอนบินที่ตอนตอนี้เบคอนเขาต้งเออเขาต้องขับรถมาแพร่โควิดสิบเก้าโอ้โหเราต้องวิ่งหนีแล้วนะจังหวะนี้เราไปวิ่งหนีข้างๆเทปทูดีก,กว่านะครับเพื่อเป็นความบันเทิงนะจังหวะนี้ <laughs> คนนี้เขาแบบว่าติด โอเคแล้วจวังหวะนี้เบคอนเขากำลังจะข้ามสะพานมาเพื่อแพร่เชื้อโควิดสิเนะฮะโอเคเขาตายก่อนข้ามมานะฮะเสียงหกไปหมดแล้วโอเคเดี๋ยวผมขอต่อยตาหนึ่งแล้วกันนะเพื่อ,เ,อเป็นการเห่อให้มันสะใจนะแ,แล้วก็จะได้เหอ,อเซฟคอ ไปวันต่อไปด้วยนะถ้าเกิดเออคอแตกวันนี้ชอบไม่ดีนะโอเคแล้วไปหมดแล้วเสียงโอเคถ้าเราไปอยู่ที่ด่านเซฟตี้เซคันด์กันนะมาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงกันนะในด่านนี้นะฮะจังหวะที่เสียงผมไปหมดแล,แล้วเสียงเบามากนะโอเคอู้วัตถุฟังวินดคอสเตอร์โอเคแล้วจวังหวะนี้เอออู้โอเคนะฮะเออเราพุ่งไปมิติไหนก็ไม่รู้นะฮะ Okay, นะโอเคนะก็ย้ายเซิร์ฟมาเซิร์ฟใหม่นะเพราะว่าเซิร์ฟเมื่อกี้เขายัางไม่ได้เกิดภัยพิบัติกันเลยนะน่าจะต้องรอยาวนะเมื่อกี้เราเกิดบล็อกมาสักอย่วหนึ่งนะไม่รู้เป็นอะไรนะฮะโอเคจังหวะน,นี้เราเออมาอยู่ในเซิร์ฟที่ยังไม่เกิดภัยพิบัติอีกแล้วนะครับย้ายเซิร์ฟอีกรอบนะโอเคแล้วตอนนี้เราก็อยู่ในเซิร์ฟใหม่กันเรียบร้อยนะจังหวะนี้เราอยู่ที่เออด่านค่ายทหารนะฮะตอนนี้เราดูคนเล่นกันอยู่นะก็ตอนนี้เขาเจอเภูเขาไฟถล่มนะแล้วก็ตอนนี้กำลังมีคนยืนอยู่บนหอคอยอยู่นะมาดูกันว่าภ อสอบสอบเออไอ้เท้าเวอร์ทำน,นั่นนะมีคนยืนอยู่คนหนึ่งมั้งนะ เหมือนวมือีใครเหมือนีกใครตกลงมาโอเคแล้วก็จังหวะที่เรามาอยู่ในยานพิษสั้นพาิกันนะฮะก็มันอยู่ในแดนคุกนะฮะมาดูกันนะว่าเราจะรอบนี้เราจะเออสมมติบาดเป็นทีมกู้ภัยกันนะแล้วก็ลลูกโป่งเป็นอะไรก็ไม่รู้อีกแล้วนะฮะลูกโป่งไม่เคยจะโดนที่เส่บัสีิภาสักทีนะโอเคแล้วจังหวะนี้ผมจะเข้าไปตรงข้างหลังคุกนะแล้วก็มาปล่อยคนออกไปกันนะแล้วมาดูกันว่าเราเจอภัยพิบัติอะไรกันนะโอเคแจังหวะนี้มันอยู่ในคุกเรียบร้อยนะแล้วก็มาเจอกับเออคนที่ต้องการจะติะคุกอย่างมาาาามมมันนนนเเเกกก่่่อออคตีี้รชววยด โอ้โหอันนี้ไม่เกินสุดฮอตนะ oh, oh. Hot, นะจังหวะนี้นาเขาดูนานดูก็ออกแนวฮอตแค่ไหนคนไหนบ้างนะที่ต้องการมาติดคุกนะฮะโอเคจังหวะนี้เราช่วยออกมาเกร็บร้อยแล้วนะโอเคจังหวะนี้เราช่วยโอเคนะฝนกดไม่เป็นไรมากโอเคจังหวะนี้เราเออไปที่ทำมาตรงชั้น3ามกันนะเรือยๆโอเคแล้วแล้วจะเข้าไปทําไมเนะี่ย อีกห้องหนึ่งนะฮะจังหวะนี้คนนี้เขาก็ต้องออกมานะฮะอิสระนะฮะจังหวะนี้ฟรีรอมนะอเมริกาอเมริกาจังหวะเราหนีดีกว่านะอยู่ทําไมล่ะฮะโอ้โดนเอโดนกดเป็นอย่างทีโอเคจังหวะนี้เราวิ่งนะเราวิ่งไปข้างล่างดีกว่าโอเคจังหวะนี้เรามาดูกันนะว่าเพื่อนเราจะสามารถรอดได้หรือเปล่านะจังหวะนี้เพื่อนเรามาชุมนุมกันในร้านอาหารนะไม่รู้ไปอะไรกันนะฮะโอเคจังหวะนี้ร้านอาหารเป็นอาหารเหลี่ยมนะฮะโอเคแล้วก็เดี๋ยวเราก็มาลงมาข้างล่างนดูดีกว่านะฮ จังหวะนี้มาชุมนุมกันอยู่ข้างล่างนะ,ะก็ปลอดภัยนะฮะปลอดภยะะัดภยทุกอย่างยกเว้นไม่จะไปชนดามเบลนี้นะ,ะดัมเบลอันนี้สามารถฆ่าคนตายะะถ้าเกิดบักนะ,ะโอเคแล้วก็จังหวะนี้เรามาดูกันนะว่าโอเคจังหวะอีกคนนี้เขาเลือดเลือดน้อยมากโอเคแล้วจังหวะนี้จะมาดูกันว่าเขาจะรอดหรือเปล่าแล้วจังหวะเขาจะเดินขึ้นไปข้างบนแล้วก็จังหวะนี้เขาก็จะอุะะ้ฟหรือเปล่า Okay, โอเคว่ะอุอ๊ฟแล้วก็แล้วแล้วก็รอดแล้วนะโอเคเสียงผมไปละโอเคแล้วก,วก,วก,วก็สำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้แล้วกันในสอะสบการณ์โอเคโอเคได้แบตได้แบตเล่น200รอบแล้วออกมาโอเคแล้วก็ สองวันนี้ก็เป็นประมาณนี้แล้วกันนะค่อนข้างเจนเหนื่อยแล้วนะแล้วก็คอแตกนะ <c oughs> โอเคแล้วก็ไปในวันนี้แล้วกันจะสอนคลิปเออฉลองวันเกิดตัวเองมั่งนะเวทจะทรมานตัวเองมากกว่าฉลองนะโอเคแล้วก็เป็นประมาณนี้แล้วกันสงนองวันนี้นะฮะก็วันนี้วันเกิดผมนะจืมอย่าลืมพิมพ์ให้เป็นเบิร์ตเดย์ด้วยนะหรือว่าผมจะไม่แจกโบบักนะฮะโอเคผมไม่แจกเลยแล้วแหละโอเคแล้วก็เป็นประมาณนี้แล้วกันสำหรับเออโอเคจอบักไปละโอเคเป็นวันสำหรับเออคลิป nature disaster survival ในวันนี้นะแล้วก็จะเป็นเรื่องขอลาไปก่อนนะเรื่องขอไล์าทรายคอมเมนต์เพื่ออป็นนนนนกกกาลััังใใจรรทวววววิดีต่ไ้้ยะบส ก็บายบายนะแล้วก็เหมือนก็วิโอเคไม่ตกวิ